พฤศจิกานี้เตรียมงานทันไหม
อุ้ย
เราเตรียมทันละค่ะ แต่ว่าเราก็แค่ไม่รู้ว่ามันจะ
ครับ
มีอะไรเป็น
ใช่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าเนาะ
ใช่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 ครับ
แล้วใหม่อยากให้ทุกคนเห็นมากๆเลยว่ามันเป็นชุดจากแบรนด์อะไรอะไรเงี้ยใหม่อยากให้ทุกคนเห็นแล้วก็ ใหม่อะตกใจมากที่พี่เต๋อกรี๊ดแรงกว่าใหม่
<laughs>
ใช่คือเปิดห้องไปแล้วก็มีชุดเจ้าสาวอยู่แต่พี่เต๋อกรี๊ดดังมากใหม่ก็ตกใจว่าทำไม
มันตื่นเต้นอ่ะ
เขาอยากใส่
ไม่ใช่มันตื่นเต้นครับ
ใหม่งงมากแต่ที่กรี๊ดหนักมากอะวันนั้นอะ
ครับ มันตื่นเต้นมันสวยมันสวยครับมันสวย
มันมีกล้อง behind the scene เก็บรูปใช่ไหมคะ
ครับ
หนูบอกพี่เต๋อหนูต้องกรี๊ดตอนนี้หนูต้องกรี๊ดแต่พี่เต๋อกรี๊ดแรงมากพี่เต๋อก็นั่งเขานั่งมองตาเยิ้มเลยค่ะ
ครับ มันก็ดีใจแหละครับมันก็ตื่นเต้นแบบ มันใกล้จะเป็นรูปเป็นร่างแล้วเหมือนงานแต่งของเราอะไรเงี้ยครับแล้วก็มันก็นึกภาพเขาในชุดนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกแบบ รู้สึกแบบตื่นเต้นดีใจก็เลยกรี๊ดครับจริงๆเขาใส่อะไรก็สวยแต่ว่าวันนั้นเขาจะสวยเป็นพิเศษอยู่แล้วแน่นอน
รอดูพี่เต๋อร้องไห้
สวยจริงๆทุกชุดอ่ะ